ธกส.แจ้งข่าวดีพร้อมโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ500แล้วครับ แจ้งข่าวดีจากธกส.ครับจากกรณีที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 64 ที่ได้มีมติเห็นชอบเพิ่มกรอบวงเงินงบประมาณสำหรับใช้จ่ายโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 วงเงินรวมทั้งสิ้น 28,046 ล้านบาทโดยได้อนุมัติการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ500ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ สำหรับมติครม.อนุมัติเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ500เป็นไปตามที่กระทรวงพาณิชย์นำเสนอเข้ามาในที่ประชุมโดยมีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ทำหน้าที่บริหารจัดการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ500บาท ธกส.แจ้งข่าวดีพร้อมกดปุ่มโอนเงินไร่ละ500รอบ2ช่วยเหลือชาวนาแล้วครับสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ500บาทชาวนาที่มีสิทธิ์ได้รับมีจำนวน 4,600,000 ครัวเรือนครับโดยความคืบหน้าธกส.เริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 2563/64 ตามนโยบายของรัฐบาลเกษตรกรสามารถตรวจสอบเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ500บาทรอบ2ได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารธกส.ซึ่งผมจะใส่ลิงก์เว็บไซต์สำหรับตรวจสอบเงินโอนไร่ละ500รอบ2ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับซึ่งมีข่าวประชาสัมพันธ์จากธกส.ครับว่าจะมีการเริ่มจ่ายเงินวันแรกวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ธกส.พร้อมโอนเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 รอบที่ 2 ครั้งที่ 1 หรือว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ500ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่คิดเป็นเงินไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือนซึ่งลูกค้าของธนาคารธกส.สาขาภูสิงห์มีการนัดโอนเงินวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 จำนวน 6,302 รายครับเพราะฉะนั้นสาขาอื่นๆของธกส.คาดว่าจะได้รับเงินในช่วงเดียวกันนั่นก็คือจะเริ่มมีการทยอยโอนเงินไร่ละ500เข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรงตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปครับเกษตรกรสามารถตรวจสอบเงินได้ว่าเงินเข้าหรือยังใต้คลิปวิดีโอนี้ผมจะใส่ลิงก์เว็บไซต์สำหรับตรวจสอบเงินโอนให้นะครับก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอการช่วยเหลือเยียวยาเงินไร่ละ500รอบ2มีการประกาศจากธกส.แล้วครับมีการจะเริ่มโอนในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ หากมีพื้นที่ไหนได้รับเงินโอนแล้ว สามารถฝากบอกกล่าวประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องในพื้นที่เดียวกันได้ทราบและได้ไปกดเงินกันครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้อัปเดตที่เป็นประโยชน์ ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วน ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้า สาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ